มต่อไปพลัง ห้าแสนหก นะครับ แรง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว โอ้โห มี Sentinel มีโหดโหดเพียบเลยฮะ มา สูสี คนขับเราได้เปรียบนิดหน่อย เลเวลเราก็ได้เปรียบนิดๆ เอ้ย นี่ไงมีแท้งด้วย full armor นะครับ full armor เหรอ งั้นชนนี่ โอเค เดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ก่อน ผมว่ามันจะเป็นตัวแสบ สีแดงนี่ไปชนเขียวเขา อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ หก ชนกันหนึ่งต่อหนึ่งไปเลย โอเค ชนะหรือเปล่า ดูสิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global กันต่อนะครับ เปิดมาวันนี้วันที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะครบวันที่สองเนี่ย เวลาตีสองนะครับ อ่ะสำหรับใครที่ได้ ไอ ดี แล้วนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลเลเวล เก็บ rank นะ อัพพลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมอันนึงนะครับที่อยากให้เพื่อนๆไปลงนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันได้ของนะครับ แล้วก็ของค่อนข้างดีด้วยนะครับ นั่นก็คือการลงอารีนานั่นเองนะครับ อารีนานะครับอ่าพอเล่นๆมาเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่า rank เท่าไหร่ <laughs> ยี่สิบห้า หรือหรือหรือ ยี่สิบ หรือ สามสิบเนี่ยแหละ มันก็จะปลดล็อกอารีนาขึ้นมานะครับอ่ะก็ในส่วนของอารีนาเนี่ย มันก็จะเป็น season นะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า season หนึ่งจะหมดในอีกเฮ้ยเก้านาทีเหรอ เดี๋ยวตีไม่ทันอ่ะก็เดี๋ยวนะ สำหรับอารีนานะครับ มันจะมี Arena Shop อยู่นะครับ แล้วก็อ่ามันจะมีเหรียญอารีนานะครับ เวลาเราลงอารีนาเนี่ย มันก็จะมีเหรียญอารีนาให้นะครับ ซึ่งเหรียญอารีนาสามารถมาแลกพวกชิ้นส่วนการอัปเกรดของตัว Mobile Suit ได้นะครับ แล้วก็แลก Mobile Suit บางตัวได้ด้วยนะครับ ยู อาร์ ด้วยนะแบนชีกับซาคุทูนะครับ แต่ว่าที่เขานิยมแลกกันก็คือตั๋วกาชานะครับ เพราะว่าเรารักในความเกลือ <laughs> มีทั้งตั๋วคนขับแล้วก็ตั๋วหุ่นนะครับ อ่ะสำหรับการลงอารีนานะครับ ก่อนอื่นเราต้องไป set formation ก่อนนะครับ อ่ะ set formation ก็คือจัดทีมลงไปนะครับ แล้วก็ set deploy ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาเราก็ save นะครับ แล้วก็ set formation อีกทีหนึ่งนะครับ พอเราเซตเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็จะปลดล็อกขึ้นมานะครับ ว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของเราคือใครนะครับ ตรงนี้จะเป็น season Arena Point นะครับ ก็จะมีอันดับ rank เริงด้วยนะ ก็กดเข้าไปนะครับ เราไม่ไม่น่าจะสามารถเปลี่ยนทีมได้นะครับ เนี่ย คือลงไปซัดหมดนะครับ เลือกเลือกไม่ได้นะครับ เขาจะกำหนดมาให้นะ ใครเจอว่าเปลี่ยนได้ยังไง บอกทีนะ วันหนึ่งเล่นหกรอบนะครับ โอเค ลุยกันเลยนะครับ อ่ะอันนี้คือทีมของผมใช่ไหม ก็ลงไปสู้นะครับ จัดทีมให้เรียบร้อย อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนลงเนี่ยรู้สึกว่ามันจะวาง position ได้นะครับเราสามารถวางตัวที่แบบ ชนะทางให้มันตรงกับตัวที่แพ้ทางเราได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อนเลยไอ้น้ำเงินข้างหน้าเนี่ยเอาเขียวไปตีนะครับนี่แดงตี เหลืองตีม่วง ม่วงตีทองอ่า น้ำเงินเรา น้ำเงินเราตีน้ำเงินเขาแล้วกันดั้มเราชนกันดั้มเขาโอเคครับลุยครับ
上等じゃない。
อ่าตรงอารีนาเนี่ยมันจบกันไวมากอยู่แล้วนะถ้าเราปรับความเร็วสามนะครับ
きっちりと片をつけてあげるわ。
อันนี้ผมขออนุญาตเร่งความเร็วนิดนึงนะเพราะว่าผมเพิ่งเห็นว่าเวลามันมันจะรีแล้ว
もらったわ。
<laughs> คือคิดว่าตีสองดันไปสี่ทุ่มว่ะ อ่ะตรงนี้ถ้าเราชนะนะครับ เราก็จะได้ สิบแต้มใช่ไหม อ่ะได้สิบแต้มนะครับแล้วก็มันจะมีขึ้นแรงไปได้ด้วยนะ อ่ะทีมต่อไปพลังห้าแสนนะครับอ่ะก็กดเข้าไปเลย นะครับพยายามเลือกตัว ที่แบบเราได้เปรียบนะครับแล้วก็ยิงเขา โอ้ยูนิคอร์นเขียวเหรอ เดี๋ยวส่งมาชูเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์ไปประกบ โอเค มาชูเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์กบนะครับแล้วก็จัดการตัวนี้ไอ้นี่จัดการไอ้นี่ อ่ะมา โอเคตัวตัวเหลืองเรามาชนนี่แล้วกัน ชนเขียวเขา เก่าเราสู้เก่าเราเขาไม่ได้ <laughs> ขออนุญาตเร่งความเร็วนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับ รีบรีบ เพราะเห็นมันมีเกี่ยวกับเวลาอยู่ตรงนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนะพอดีเพิ่งเห็นนะครับ อ่ะมาชูเมอร์ จัดการกระซวกยูนิคอร์นมาแล้วยูนิคอร์นเขียวจริงๆมันจะมีรายละเอียดพวก ดี พี Boost นะครับ เวลาเหลืออีกหกนาทีโอเคเจอทีมพลังห้าแสน จริงพลังมันก็จะพอๆกันนั่นแหละนะครับห้าแสน หกแสน นะ ทีนี้อยู่ที่ตัวของเราแล้วว่าตัวที่เรามีนะครับเอาชนะทางตัวของอีกฝั่งได้หรือเปล่านะครับถ้าแพ้ทางเยอะๆเนี่ยคืออย่างที่บอกถ้าเกิดใครมี ธาตุเดียว มันอาจจะได้เปรียบบางทีมแต่อาจจะเสียเปรียบต่อบางทีมอ่าคนนี้มีวาง วางกันแปลกๆ <laughs> โอเค วางกันแปลกๆงั้นชนไปก่อน อ่ามีตัวเขียวตรงนี้เอายูนิคอร์นเหรอเจอไป อ่ะแบบนี้ละกัน จัดไปครับ
僕だってパイロットなんだ。
อ่ะลักษณะการวางกันเนี่ยมันก็ไปเซตได้ในหน้าการ set formation นะครับ
こいつ、うかつに前に出るから。
ก็อยู่ที่ว่า ตัวเรามีมีตัวอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกๆเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีใครมีตัวแท้งหรอกมั้งนะ full armor
まったく
จริงๆมันเก่งใน PVP นะ
状況も見えてないんだから。
อ่ารอบนี้ Sentinel Gundam เป็นพระเอกเลยอ่ะสามรอบแล้วนะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดเราชนะนะครับเขาบอกว่า rank มันจะขึ้นอีกนะอ่ะตรงนี้จะเป็น damage report นะครับว่าตัวไหนของเราที่ทำ damage ได้เยอะนะครับแล้วก็ตัวไหนของเราที่โดนตีเยอะนะครับก็จะมีรายละเอียด Battle Log ต่างๆนะครับใครที่แบบอยากเก็บรายละเอียดเก็บ detail ก็มากดดูได้นะทีมต่อไปพลัง ห้าแสนหกหมื่น นะครับ rank หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วโอ้โหมี Sentinel มีโหดๆเพียบเลยฮะมาสูสีคนขับเราได้เปรียบนิดหน่อยเลเวลเราก็ได้เปรียบนิดๆเอ้ยนี่ไงมีแท้งด้วย full armor นะครับ full armor เหรองั้นชนนี่โอเคเดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ก่อนผมว่ามันจะเป็นตัวแสบสีแดงนี่ไปชนเขียวเขาอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับหกชนกันหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยโอเคชนะหรือเปล่า
僕だってパイロットなんだ。
ดูสินี่เราก็ตามติดกันดั้มเขียวอย่างเดียวเลยขอดูตัวอื่นไปดูยูนิคอร์นเรามาเนี่ยเห็นตายบ่อยๆเราลงบอส
うかつに前に出るから。
อ่ะเรียบร้อยนะครับเก็บ full armor เขาตัวสุดท้ายนะมีตัวชนะทางก็ได้เปรียบอยู่นี่แหละถึงบอกว่าต้องมีหลายๆธาตุนะครับยิ่งถ้าเกิดใครมีทั้งตัว buff และตัวที่เป็นตัว damage หลักนะยิ่งดีมาเจอทีมนี้ต่อนะครับโอ้พลังสามแสนเหลืออีกสองรอบเวลาสามนาที <laughs> รีบกดหน่อยไม่รู้มันเป็นเวลาอะไรนะมันจะ reset รอบหรือเปล่าหรือยังไงอ่ะทีมนี้น่าจะสบายหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเน้นแต่หุ่น ยู อาร์ มานะไม่มี pilot นะครับ pilot นี้เพิ่มพลังเยอะนะบอกเลยโอเคนี่แดงตบเขียวเฮ้ยเก็บไอ้ข้างหลังเขาก่อนดีกว่าอ่ะแล้วก็เขียวเรามาเจอน้ำเงินเขาโอเคน้ำเงินเรามาเจอน้ำเงินเขาตัวนี้อ่ะเอาแบบนี้แหละยิ่งยิ่งวางยิ่งงง
僕だってパイロット。
なんだ。やるしか。
ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โห ลืมไปว่าพลังเขาน้อย <laughs> วูบเดียวก็จบ โอ้โห แฮมเมอร์ แฮมเมอร์ รอบนี้ทำ damage อันดับหนึ่ง โอ้โห มาชูเมอร์
獅子はウサギを倒すにも全力を尽くすのだ。
หุ่นไม่เท่ แต่ damage เขาได้อยู่ เอาล่ะ รอบสุดท้ายนะครับ <laughs> เวลา หนึ่งจุดสี่ห้า มา โอ้ทีนี้ สี่ ยู อาร์ นะครับ ไม่รู้ว่ามีหุ่นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Victory นะครับ เวลาที่เราชนะนะครับ แต้มมันก็จะเยอะกว่า เวลาแพ้ แพ้ก็ได้แต้มเลยเนี่ย เออ รู้สึกว่าจะได้ <laughs> นะครับ อ่า แล้วก็เหรียญพวกนี้ นอกจากที่เวลาเราเล่นแล้วได้เหรียญทีละสิบนะครับ เวลาที่มันจบตัดแรงทีหนึ่งอ่ะ เราก็จะได้รางวัลนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจบก่อนแล้วกัน นะ โลกละ <laughs> หนึ่งนาทีแล้ว เอ้ยมี อี โอ ด้วย ขอได้ป่ะ เอามาขับให้เนี่ย แลกกัน <laughs> แลกกับโคกะอุรากิได้ไหม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบกาโต้เลยไม่ชอบโคกาก โอเค เราจะเก็บตัวนี้เขาอ่า แล้วก็ยูนิคอร์นมานี่มานี่นี่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้น้ำเงินเขาต้องต้องเก็บน้ำเงินเขาก่อน อ่า ตัวม่วงเรามานี่ ตัวน้ำเงินเรา ยิงตัวนี้ก็ได้ มา โอเคนะครับ ลุยครับ
お願いだ。
ตึงตึง
お願いだから
ตึงตึง ตึงตึง
邪魔をしないでくれ。
もらったわ。
โอ้เรียบร้อยนะครับ
どきなさい。
สบาย สบาย สบาย
逃がすものか。
รู้สึกว่าเซนติเนลกันดั้มนี่จะเป็น the แบกเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปตอนที่ทำคลิปเปิดเซิร์ฟนะ บอกแล้วว่านอกจากสามตัวเทพเนี่ยก็มีเซนติเนล
状況も見えてないんだから。
กับไอ้แฮมเมอร์แฮมเมอร์นี่แหละที่น่าสน อ่ะ ขึ้นมาจบที่ บี สาม นะครับ ส่วนวันแรกเนี่ย ผมไม่ได้เล่นนะ นั่ง รี ไอ ดี ไป <laughs> อ่ะ มันจบพอดีนะครับ อ่ะ ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง มัน reset วันนะครับ ก็ reset ตรง PVP มันจะไม่เหมือน reset quest นะ ไม่ใช่เหมือน daily รายวันนะครับ ไอ้ quest daily รายวันนี่ reset ตีสองเนาะ ส่วน PVP reset สี่ทุ่มนะครับ อ่ะ ได้ดูพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ season ที่หนึ่งนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับ วันแรกนี่ไม่ได้เล่นนะ คืนวันที่สิบ สิบหกใช่ไหม สิบเจ็ด คือเมื่อกี้เราเล่นไปแล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้ก็คือรอบของวันที่ สิบแปด นะครับ ก็จะเหลือ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อีกห้ารอบนะครับ ก็ยังกดได้แต้มอยู่นะ ห้ารอบนี้ก็ได้เหรียญเท่าไหร่แล้ว หก หก ห้า สามสิบ สามสิบ เหรียญ แล้วก็ยังจะมีเหรียญรางวัลแรงอีกนะ เหรียญรางวัลแรงนี่เราจะดูได้จาก จากไหน ขอดูก่อน <laughs> จำไม่ได้ เออ นี่ไง reward นะครับ อ่า นี่ไง อยู่ที่ว่าเราได้ rank อะไรนะครับ ถ้าอันดับหนึ่งถึงสามร้อยนะครับ top สามร้อยเนี่ย ก็ได้ สามร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ แล้วก็ สองพันสี่ร้อย อ่า เหรียญ เหรียญ arena นะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมาตามลำดับนะครับ ถ้าต่ำกว่า สามพัน โอ้ มีแค่ สาม ลำดับเองด้วยนะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่า สามพัน เนี่ย ได้ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ arena นะครับ เพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้า สามพัน ขึ้นมาแต่ว่าไม่ถึง สามร้อย นะครับ ก็ได้ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองพัน เหรียญ arena อ่า ถ้าเกิดมากกว่า สามร้อย เออ อันนี้ดีอ่ะ นะ แล้วก็จะมีพวกที่แบบได้รางวัลพิเศษนะครับ ที่เป็นอันดับ top สุดยอดที่สุด โหดที่สุดของเซิร์ฟนะ นะ ก็จะประมาณนี้จริงๆเราสามารถมาดูได้นะ พวกแบบ ทีมของคนที่แบบสุดๆนะ ดูซิว่ากดเลเวลไปเท่าไหร่ ดู ดูได้แค่นี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ มาดู rank เรา อ่า เราอยู่อันดับที่หนึ่ง สอง สาม อ่า หนึ่ง สอง สาม เฉยๆ โอเค ก็มีโอกาสที่จะไต่อันดับไปอีกนะ หนึ่งพันหกสิบหก แต้มนี่เท่ากันเยอะเลย นะครับ รู้สึกว่าจะเท่ากันเกือบหมด อ๋อ มี มีถึงแค่ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของ Set Formation นะครับ ก็สำหรับ Set Formation นะ ก็กดเข้ามานะครับ เมื่อกี้อธิบายไม่ทัน มาอธิบายทีหลัง ขออภัย นะครับ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถจัดทีมลงได้นะครับ จัดทีมจัดตัวไปหุ่นหกตัวนะครับ pilot หกคนนะครับ แล้วก็พอเราจัดเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปเลือก Defense Deployment นะครับ แล้วก็วาง วางทีมของเรานะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรามีตัวโล่นะ ก็ให้มันยืนข้างหน้านะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นแถวกลางแถวหลัง ต้องดูไอ้นี่ด้วยนะ อ่า เรื่องแถวด้วยนะครับ อย่างตัวแถวหน้าเนี่ย ถ้ามาวางแถวแถวกลาง เอ้ย อันนี้พลังไม่ลดแฮะ ไม่เหมือนลงด่านนะครับ เออ เออ อาจจะวางสลับได้ แต่ตรงเนี้ยเราก็วางพยายามวางซ้อนๆไว้ อย่างสมมติสีน้ำเงินใช่ป่ะ เขาจะเอาสีเขียวมาตี เรามีสีแดงอยู่ข้างหลังครับ อะไรแบบเนี้ย เออ นะ แล้วก็อย่างตรงนี้สีเขียวเขาจะเอาแดงมาตี แล้วก็เอาน้ำเงินข้างหลัง อ่า ซ้อนกันไปซ้อนกันมาแบบนี้นะครับ มันจะทำให้อีกฝั่งตีลำบากนิดนึง ขึ้นอีกนิดนึง เผื่อฟุกชนะ ก็ไม่ได้หวังชนะหรอก เพราะว่าถ้าพลังไม่เยอะกว่าจริงๆ เวลาเล่นเกมแนวพวกเนี้ย แนวป้อง พวกทีมป้องกันเนี่ยสู้ไม่ค่อยได้หรอกครับ นะ อ่ะ พอเราเซตเสร็จเมื่อกี้นะครับ เราก็มา อ่ะ save ก่อนนะ ต้อง ต้อง save deployment ตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ reset นะ ไอ้ที่เราเซตไว้นะครับ อ่ะ ก็ save deployment ไป ปุ๊บ แล้วก็กลับมาที่หน้าเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือก set formation พอตรงนี้มันเซตเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นปัจจุบันที่เราตั้งไว้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะไปสู้ใน อารีนาได้แล้วนะครับ ก็วันหนึ่งหกรอบนะครับ มาลงนิดนึงละกัน จริงๆแล้ว ตอนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นทำไมผมรู้สึกว่ามันนานวะ <laughs> เล่นเซิร์ฟนี้นี่สิบนาทีจบในหกรอบ เออ กลายเป็นตอนนี้ฟาร์มโมดูลนานกว่าแฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูของอารีนาอีกที มีซาคุทูบูปินตัวนี้ด้วยนะ แบนชีด้วยนะ แล้วก็มีของอัพตัว body chip นะครับ แล้วก็เป็นอาวุธที่สามด้วย รวมถึงตัวกาชานะครับ ก็ซีซั่นหนึ่งน่าจะแลกได้ประมาณ อันนี้ อ๋อ อันนี้ต่อเดือนนะครับ เดือนหนึ่งยี่สิบนะครับ ซีซั่นหนึ่งนี่มี รู้สึกว่าจะ กี่วันเนี่ย อาทิตย์หนึ่งไหม อ่ะ อาทิตย์เดียวนะครับ ต่อหนึ่งซีซั่นสำหรับอารีนาโอเค ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับผม